วิถีชีวิตของคนสมัยนี้ มันเร่งรีบ แล้วก็มีการแข่งขันมาก ก็เลยมีการพูดกันว่า ความรู้อย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความสามารถในการคิดด้วย ความสามารถในการคิดที่หมายความว่า คิดเก่ง คิดได้เร็ว แล้วก็คิดได้นาน ชาวบ้านเนี่ยเขา ทำงานได้หนักกว่าเรา แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการคิดแล้วเนี่ยเขา ไม่สามารถจะคิดทนได้เหมือน พวกเรา เพราะพวกเราถูกฝึกมาให้คิดได้นาน คิดได้ทน คิดได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ชาวบ้านนี่คิด 15 นาทีครึ่งชั่วโมงก็ ล้าแล้ว แต่จะให้เขาไปจับจอบจับเสียมขุดดินนี่เขาทำได้ดีกว่า ทำได้ทนกว่าเรา แต่ชีวิตสมัยนี้เนี่ยมัน ไม่อาจจะพึ่งการใช้แรงงานได้อย่างเดียว คนต้องมีความสามารถในการคิด งั้นตามสถาบันการศึกษาโรงเรียนมหาวิทยาลัยแม้กระทั่ง ในหน่วยงานต่างๆเขาก็ พยายามฝึกฝนให้นักเรียนนักศึกษาหรือว่า พนักงานเจ้าหน้าที่ คิดเก่ง เช่นคิดวิเคราะห์คิดเชื่อมโยง คิดสังเคราะห์ ไม่ต้องคิดให้ได้เร็ว ไอ้ความคิดนี่สำคัญนะ ถึงแม้ว่ายุคนี้เนี่ยเราบอกว่ามันจะมี AI ปัญญาประดิษฐ์ มาช่วยคิดแทนเรา แต่ยิ่งมี AI เนี่ยเราก็ยิ่งต้อง มีความสามารถในการคิดมากขึ้นเพราะว่าไม่งั้น ก็ไม่สามารถจะ รู้ทัน AI ได้ เพราะว่า สั่งงานให้ AI ทำ ส่งคำถามให้ AI ตอบ เราไม่อาจจะแน่ใจได้เลยนะว่าคำตอบของ AI นี่มันถูก คนที่ ไม่รู้จักคิดเนี่ย ก็โดน AI หลอกได้ เพราะว่า AI มันก็ ประมวลผลจากข้อมูลที่มันได้รับถ้าข้อมูลที่มันได้รับ ไม่ถูกต้องคำตอบของมันก็ไม่ถูกต้อง และถ้าเราขาดเฉลียวไม่มี หลักในการคิดเนี่ย ก็ จับผิด AI ไม่ได้ และยิ่งกว่านั้นคือว่า ยิ่งมี AI เนี่ยเรายิ่งต้องรู้จักคิดเพราะว่า ถ้าปล่อยให้ AI มันคิดแทนเรา สมองเราก็จะฝ่อลง เดี๋ยวนี้เขามี เมื่อเร็วๆนี้เขามีรายงานการวิจัยพบว่าคนที่ใช้ AI เยอะๆใช้ AI นานๆบ่อยๆเนี่ย สมองบางส่วน มันจะไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่คือไม่ค่อยแอคทีฟ เพราะไม่ค่อยได้ใช้ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการคิด เมื่อเทียบคนที่ใช้ AI น้อย สมองส่วนที่ใช้ความคิดมันก็ยังแข็งแรงกระฉับกระเฉง ผู้อย่างนั้นคือว่าถ้าใช้ AI บ่อยๆโดยที่ไม่รู้จักคิด หรือปล่อยให้มันคิดแทนเรา สมองเราก็จะฝ่อ เพราะนั้นเนี่ยยุคนี้เขาก็ยังถือว่าการคิด ความสามารถในการคิด คิดเร็วคิดเก่ง คิดได้เป็นระบบ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับ ไม่ใช่แค่การอยู่รอดอย่างเดียวแต่รวมถึงการมีชีวิตที่ ผาสุก มีการงานที่มั่นคง แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย เพียงแค่มีความสามารถในการคิดคิดเก่งคิดเร็วคิดทน คิดได้อย่างพลิกแพลงเนี่ยมันไม่พอนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้และสำคัญมากคือการรู้จักวางความคิด คนเรานี่ถ้า คิดเก่งคิดเร็วคิดนานคิดทนแต่วางความคิดไม่เป็นนี่ ก็แย่นะ ทั้งเครียด แล้วก็ล้า เผลอๆบ้าเอาด้วยซ้ำ เอาแค่ว่าจะนอนแล้ว มันยังไม่หยุดคิดเนี่ยมันก็นอนไม่หลับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ เป็นปีๆเนี่ย สมองก็แย่นะ แถมความดันก็ขึ้น แล้วโรคต่างๆก็ถามหาเพียงเพราะว่า ไม่รู้จักวางความคิดขณะที่นอน ขณะที่กำลังจะนอน ความคิดนี่ถ้า เราไม่รู้จักวางไม่รู้จัก ปล่อยนะ มันก็เล่นงานเรามากเลยนะ ความคิดเนี่ยเป็นบ่าวที่ดีแต่เป็นนายที่เลว ถ้าเราไม่รู้จักหยุดคิดไม่รู้จักวางความคิดเนี่ยก็แสดงว่าความคิดมันกลายเป็นนายเราแล้ว แล้วมันก็ใช้เราให้ปั่น ความคิดต่างๆออกมา ยืดยาว จนกระทั่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อน เพราะฉะนั้นสมัยนี้เนี่ยนอกจาก การมีศิลปะในการคิดแล้วต้องรู้จัก การวางความคิดด้วย คิดเมื่อถึงเวลา ที่ต้องใช้ความคิด แล้วก็วางความคิดลง เมื่อ ไม่จำเป็นต้องใช้ความคิด แต่คนเดี๋ยวนี้นี่วางความคิดไม่ได้ คิดเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งต้องหาอะไรมา กำกับความคิด เช่น ให้มันไปคิด ปริศนาอักษรไขว้ให้มันไปคิด แก้ไขโจทย์ต่างๆ คนเดี๋ยวนี้หยุดความคิดไม่ได้นะเพราะนั้นก็ต้องหางานให้ความคิดมันทำ อ่านหนังสือ แก้โจทย์ แก้ปริศนา เดี๋ยวนี้พวก โจทย์หรือปริศนาต่างๆนี่ ก็เป็นที่นิยมแต่ก่อนก็ปริศนาอักษรไขว้เดี๋ยวนี้ก็โซโดกุ หรือว่า มี เกมออนไลน์ให้เล่น เพราะไม่งั้นมันคิดเรื่อยเปื่อย แล้วก็ทำให้เครียด ก็เลยหางานให้มันทำ แต่การทำเช่นนั้นก็ยิ่งทำให้ความคิดที่มันมีกำลัง จนกระทั่งมันคิดไม่หยุด นอนก็ไม่หลับพักก็ไม่ได้ อันนี้เราความคิดมันกลายเป็นนายเราแล้ว และพอปล่อยให้มันคิดเรื่อยเปื่อยมันก็ไป เอาเรื่องราวในอดีต ที่เจ็บปวด มาซ้ำเติมให้เรามีความทุกข์มีความเครียด หรือไม่ก็คิดไปถึงเรื่องอนาคต ปรุงแต่งไปในทางลบทางร้ายก็เลยเกิดความเครียดเกิดความกังวล การรู้จักวางความคิดเนี่ย มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะสำหรับคนในยุคนี้ เวลาพูดถึงการวางความคิดเนี่ย มันต่างจากการหยุดคิดนะ หรือการบังคับจิตให้หยุดคิด การบังคับจิตให้หยุดคิดเป็นเรื่องยาก เพราะว่าความคิดเนี่ย จิตมันก็จะปล่อยออกมาอยู่เรื่อยๆแม้ขณะที่ฟังคำบรรยายเนี่ยเดี๋ยวก็คิดโน่นคิดนี่ เราไม่สามารถจะห้ามความคิดได้ แต่เราสามารถจะวางความคิดลงได้ หมายความมีความคิดอยู่ในหัวก็ไม่ไปยึด ไม่ไปหลงเชื่อมัน ปล่อยให้มันมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปที่มันมาแล้วก็ไปได้เพราะเราไม่ไปยุ่งอะไรกับมัน อาจจะเผลอคิด เสร็จแล้วรู้ทันก็วาง ให้วางความคิดนี่มันต่างจากการหยุดคิดนะ หยุดคิดนี่เป็นเรื่องของจิต ซึ่งเราบังคับไม่ได้ แต่ว่าเมื่อมันคิดแล้วเนี่ย เราเลือกที่จะวางหรือเลือกที่จะ ไปยึดมันเนี่ยอันนี้อยู่ที่เราแล้ว เดี๋ยวอยู่ที่ว่ามีความสามารถ ในการรู้ทันความคิดหรือเปล่าซึ่งตรงนี้แหละเป็นงานของสติ เราสามารถที่จะ เว้นวรรคความคิดได้นะ แทนที่จะปล่อยมันคิดเรื่อยเปื่อยไป หลายคนไม่รู้จะทำยังไงมันคิดเรื่อยเปื่อย แต่ถ้าเรารู้จักการเจริญสติเนี่ย เราจะเริ่มรู้วิธีวางความคิด เพราะว่าเวลาเรามีสติเวลาเราทำอะไรอย่างมีสติเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา แล้ว ความคิดมันก็จะไม่มารบกวนเท่าไหร่ พุทธเจ้าก็สอนให้ทำความรู้สึกตัวเวลากินดื่มเคี้ยวลิ้ม มีความรู้สึกตัวเวลา คูหรือเหยียดอวัยวะมีความรู้สึกตัวเวลาเดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลังมีความรู้สึกตัวเวลาอุจจาระถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เมื่อเราทำอะไรด้วยความรู้สึกตัวหรือทำอะไรอย่างมีสติเนี่ยช่วงนั้นมันจะว่างจากความคิด และถ้าเรามีสติดีพอมันเผลอคิดเราก็รู้รู้แล้วก็วาง จิตก็กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวก็มีความรู้สึกตัว วางความคิดได้ไม่ใช่เพราะหยุดคิด แต่เพราะมีสติ ทำอะไรก็ทำด้วยความรู้เนื้อรู้ตัว กินข้าว ใจก็อยู่กับการกินข้าว ตอนนั้นจิตมันก็จะไม่ไปหาเรื่องคิดหรือถึงแม้จะมีความคิดเกิดขึ้นมันก็เราสติก็รู้ทัน แล้วก็ดึงจิตกลับมาอยู่กับการกิน ทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามีสติเนี่ยมันจะเป็นการเว้นวรรคความคิด ความคิดจะไม่ โดยเฉพาะความลักคิดเนี่ยมันจะไม่มีช่องจะเข้ามารบกวน จิตใจของเราเพราะตอนนั้นเนี่ย มันมีความรู้สึกตัวเป็นเจ้าเรือน และพอ จิตเนี่ยว่างจากความคิดเนี่ยนะ จิตจะได้พักนะ ถ้าจิตเนี่ยมันคิดอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันจะล้า แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักวางความคิดเพราะว่า มีสติทำอะไรด้วยความรู้สึกตัว มันจะเกิดการเว้นวรรค ความคิด และพอจิตไม่ได้คิดเนี่ยจิตก็จะได้พัก แล้วถึงเวลาจะคิดขึ้นมาเนี่ยมันจะคิดได้ดี คนจำนวนไม่น้อยเนี่ย พบว่ายิ่งคิดเท่าไหร่เนี่ยยิ่ง ไม่เจอคำตอบ มีปัญหาอยากจะแก้ แต่พอคิดคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเนี่ยมันยิ่ง ไม่ได้อะไรเป็นรถเป็นพายเลย ทำไมยิ่งคิดจึง กลับห่างไกลจากคำตอบ ก็เพราะว่าจิตมันล้า ความคิดที่เกิดขึ้นมันเป็นความคิดที่ไม่มีคุณภาพ แต่ถ้าให้จิตได้พักเนี่ยถึงเวลาจะคิดเนี่ยจะคิดได้ดี เหมือนกับเวลาเราวิ่งเนี่ยถ้าเราไม่ได้วิ่ง เรียกว่า ตะพึดตะพือเนี่ย เรารู้จักหยุดบ้าง เวลาเราเหนื่อยเราก็หยุดพักบ้าง แล้วพอเราวิ่งต่อหรือเดินต่อเนี่ย เราจะเดินได้เร็วเราจะเดินได้ดีเราจะวิ่งได้เร็ว เพราะอะไรเพราะได้พักร่างกายได้พักจิตก็เหมือนกัน การทำอะไรอย่างมีสติทำด้วยความรู้สึกตัวเนี่ยมันทำให้ใจได้พัก เพราะในเวลาที่เราทำอะไรอย่างมีสติทำอะไรด้วยความรู้สึกตัวเนี่ย มันจะไม่มีความคิด มารบกวนจิตใจถึงแม้มี ก็รู้ทันแล้วก็วางมันลงได้ง่าย แล้วมันก็แปลกคือว่า พอจิต ไม่ได้คิดพอจิตได้พักจนกระทั่งเกิดความสงบเนี่ย มันก็มักจะมีความคิดดีๆผุดขึ้นมา ความคิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการตั้งใจคิดอย่างเดียวนะ แม้จะไม่ตั้งใจคิดแต่เวลาที่จิตมันสงบ สงบเพราะว่ามีสติสงบเพราะมีความรู้สึกตัวต่อเนื่องเนี่ย หรือมีความรู้สึกผ่อนคลาย จู่ๆมันก็มีความคิดเกิดขึ้นมา ซึ่งหลายคนบอกโอ้มันน่าทึ่งมากมันใช่เลย ในการค้นพบที่สำคัญทางวิทยาศาสตร์เนี่ย หลายครั้งก็เกิดจากการที่ นักวิทยาศาสตร์คนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้คิดนะไม่ได้ตั้งใจคิด เขาอยู่ในอิริยาบถที่ผ่อนคลาย อย่างอะคิมิดิสเนี่ยหย่อนตัวลงไปใน อ่างอาบน้ำ ตอนนั้นผ่อนคลายมากจู่ๆเขาก็อุทานขึ้นมายูเรกายูเรกาฉันพบแล้ว เพราะเขาค้นพบ ทฤษฎีความหนาแน่น เอาไปแก้โจทย์ ที่พระราชา สงสัยว่าไอ้เครื่องทอง ที่ให้ช่างทองทำเนี่ยมันมีทอง มันเป็นทองแท้หรือมีวัสดุเจือปนไหม ให้อะคิมิดิสไปหาทาง พิสูจน์ อะคิมิดิสก็คิดอยู่นานคิดไม่ออกจนกระทั่ง เลิกคิดแล้วก็ได้เวลาอาบน้ำก็หย่อนตัวลงไปในอ่างอาบน้ำแล้วเขาก็รู้เลยวิธีที่จะ หาคำตอบว่า ไอ้เครื่องทองนั้นเนี่ยมันมีการผสม ปนอะไรหรือเปล่า โดยอาศัยการหลักความหนาแน่นของน้ำ เช่นเดียวกันนิวตันเนี่ยก็ค้นพบ กฎแห่งแรงโน้มถ่วงขณะที่นั่ง ผ่อนคลายสบายใจอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วเห็นต้นแอปเปิลเห็นลูกแอปเปิลตกลงมา ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรนะแต่พอเห็นลูกแอปเปิลตกลงมาเขาก็ได้คิดเลยโอ้ แอปเปิลตกลงมาเพราะมีแรงดึงดูด ให้มันลงสู่พื้น และแรงดึงดูดนั่นแหละ คือ แรงโน้มถ่วง ซึ่งเป็นแรงเดียวกับที่ ดึง ดวงจันทร์ให้หมุนรอบโลก แล้วก็เป็นแรงเดียวกับที่ดึงโลกให้หมุนรอบดวงอาทิตย์ นั่นเป็นความคิดที่มันเกิดขึ้นมาโดย ไม่ได้ตั้งใจคิดแต่เกิดในเพราะที่ผ่อนคลาย อาจารย์พุทธทาสก็เหมือนกันนะเวลาบิณฑบาตเนี่ยท่านก็บอกได้ความคิดดีๆเกิดขึ้นขณะที่บิณฑบาต ตอนที่ท่านบิณฑบาตเดินบิณฑบาตท่านก็เดินอย่างมีสตินะใจก็สงบ ใจจู่ๆความคิดมันก็ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา จนกระทั่งบางทีท่านบอกต้องเตรียมกระดาษเอาไว้จด ไม่งั้นลืม อันนี้เรียกว่ายิ่งคิดเนี่ยกลับยิ่ง นึกไม่ออก แต่พอไม่คิดหรือหยุดคิด มันกลับคิดกับตอบออก อันนี้เป็น บางทีเขาเรียกว่าเป็นความคิดแบบปิ๊งแวบนะ intuition ไม่ใช่คิดแบบ กลไกอย่างที่เราเรียน คณิตศาสตร์เรียนเลขาคณิต เรียนพีชคณิตเนี่ยเป็นการคิดแบบกลไก1ไป2 2ไป3 3ไป4แล้วพบคำตอบ แต่ความคิดบางอย่างเนี่ย มันผุดขึ้นมาเพราะว่าจิต สงบผ่อนคลายจิตว่างจากความคิด และจะว่าเวลาสติเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าเป็นตัวที่จะใช้รับมือ กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ บางครั้งมันมีอารมณ์มีความทุกข์มีความโกรธ เกิดขึ้นรวมทั้งมีความโลภ ถ้าเราปล่อยให้อารมณ์เหล่านี้คลองใจนี่เราแย่นะ แต่อารมณ์เหล่านี้เนี่ยจะรับมือกับมันได้เนี่ยไม่ได้ใช้ความคิดนะ เวลาโกรธเนี่ยสมมุติเรามีกำลังโกรธใครสักคน แล้วก็บอกตัวเองว่าหรือมีความคิดผุดขึ้นมาว่าโกรธไม่ดีโกรธไม่ดี ไอ้ความคิดที่ว่านี่เอา จัดการกับความโกรธไม่อยู่นะ หรือเวลาอยากเนี่ย เช่นอยากสูบบุหรี่อยากกินเหล้า ก็มีความคิดผุดขึ้นมาว่าเนี่ยอย่าทำอย่าทำมันไม่ดี กินเหล้ามากๆมันทำให้ป่วยเสียเงินเสียทอง ไอ้ความคิดดีๆเนี่ย มันจัดการกับอารมณ์เหล่านั้นไม่ได้นะ หรือเวลามีความเศร้าเสียใจเพราะคนรักตาย มันก็มีความคิดว่ามันเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรที่เที่ยงทุกอย่างไม่จีรังยั่งยืน คิดอย่างไรก็ไม่ทำให้หายเศร้า คิดอย่างไรก็ไม่ทำให้หายโกรธคิดอย่างไรก็ไม่ทำให้หาย อยาก แต่ว่า สตินี่มัน เอาอยู่นะ พอมีความโกรธมีสติเห็นความโกรธ มีความเศร้ามีสติเห็นมัน หรือว่ามีความอยากสติ ไปเห็นมัน ไอ้อารมณ์นี้ก็ฝ่อลงไปได้นะ มันแพ้ทางกัน ความคิดเนี่ยเอา จัดการกับอารมณ์ไม่อยู่ แต่ว่าสติความรู้สึกตัวนี้เอาอยู่ ยังไม่ต้องถึงขั้นปัญญา ที่เข้าใจเรื่องไตรลักษณ์นะ ประเภทว่า ไม่รู้ว่าไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้รู้ว่า สิ่งทั้งปวงมัน ไม่เที่ยง อันนั้นก็เอาอยู่เหมือนกันแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีปัญญาถึงขั้นนั้น มันมีแค่ความคิด อันนี้เรียกว่ารู้จำก็ได้ไม่ใช่รู้แจ้ง ความคิดว่าใครๆก็ต้องตาย มันไม่ทำให้เราหายกลัวตายเลย แต่ว่าพอเรามีสติเห็นความกลัวตายเนี่ยความกลัวตายมันสงบลงไปเลย ดังการที่เรา พยายามสร้างสติทำความรู้สึกตัวเนี่ย มันมีความสำคัญมากนะมันเป็นศิลปะที่ คนในยุคนี้จำเป็นต้องมีด้วย คิดเก่งคิดเร็ว คิดนานคิดทนอย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้จัก มีสติเพื่อให้ วางความคิดลงได้ และสติมันไม่ใช่แค่ช่วยทำให้เราวางความคิดลงได้ ทำให้ใจสงบ ได้พักเท่านั้นนะบางที บางครั้งความคิดบางอย่างเนี่ยมันเป็นความคิดที่เจือด้วยกิเลส เป็นความคิดที่กิเลส เสกสรรขึ้นมาเป็นข้ออ้าง เป็นข้ออ้างให้ ไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง กินเหล้าสูบบุหรี่เล่นยา หรือว่า ทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าข้ออ้างในการที่จะ ด่า หรือทำร้าย เพราะมีความโกรธ คนหลายคนเนี่ยเวลาจะ เผลอทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็มักจะเพราะหลงเชื่อข้ออ้าง ของกิเลสหรือของอารมณ์ที่มันปรุงแต่งขึ้นมา แต่พอเรามีสตินะเรารู้ทันเลยนะรู้ทันความคิดรู้ทันข้ออ้างเหล่านั้น ไม่หลงเชื่อง่ายๆคนทุกวันนี้เนี่ยแม้จะคิดดีคิดเก่งเนี่ยแต่ว่าความคิดนั่นแหละที่ พาเข้ารกเข้าพง เพราะว่า หลงเชื่อข้ออ้าง หรือเหตุผลของกิเลส แต่ถ้าเกิดว่ามีสติมีความรู้สึกตัวเนี่ย มันจะรู้เลยนะเนี่ยข้ออ้างพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง นะมันมีกิเลสอยู่เบื้องหลัง อาจจะเป็นโทสะราคะโลภะหรือว่าอัตตามานะทิฏฐิ แล้วเนี่ย กิเลส มันก็เล่นงานไม่ได้แม้มันจะมีข้ออ้างที่สวยหรูมีเหตุผลที่งดงามเพียงใด เราก็ไม่คล้อยตามเพราะเรามีสติรู้ทัน คนที่คิดเก่งคิดเร็วคิดเป็นคิดไวเนี่ย มักจะเผลอ ตกเป็นเหยื่อของความคิด อันนี้แหละที่เป็นความหมายในคำว่า เป็นทาสความคิด หรือปล่อยให้ความคิดเป็นนายเรา อย่างที่บอกไว้แล้วนะว่าเนี่ย ความคิดเป็นบ่าว ที่ดีแต่เป็นนายที่เลว ถ้าเราปล่อยให้ความคิดเป็นนายเรานี่เราเสร็จเลย เพราะว่าความคิดหลายอย่างเนี่ยมันถูก ชักใยหรือ ถูกปรุงแต่งขึ้นมา เพราะกิเลส ถ้าหากเชื่อตามความคิดคล้อยตามความคิดทุกอย่างนี่ แย่เลยหลวงพ่อคำเขียนได้เคยทักพระรูปหนึ่งว่าเนี่ย คนเราถ้าเราคิดแล้วเนี่ยเราต้องเชื่อ ต้องทำตามความคิดทุกอย่างหรือ ถ้าเราทำตามความคิดทุกอย่างเราไม่แย่หรือ บอกว่าพระรูปนั้นได้คิดเลยนะ ที่คิดจะสึกไปฆ่าคนเนี่ยหยุดเลย มาขอ หลวงพ่อ ขอสึก หลวงพ่อไม่ให้ ไล่ไปปฏิบัติ พอมาขอสึกครั้งที่สามนั่นก็เลยบอกเนี่ย คนเรา ถ้ามันคิดแล้วต้องทำตามความคิดทุกอย่างหรือ ถ้าเราทำตามความคิดทุกอย่างเราไม่แย่หรือ หลวงพ่อก็ไม่รู้นะว่า พระรูปนั้นจะสึกไปฆ่าคนแต่ท่านก็ทักแบบนี้ สุดท้ายพระรูปนั้นก็ได้สติ ไม่ขอสึก แล้วก็มากราบหลวงพ่อว่า ถ้าหลวงพ่อไม่ทักเขานี่เขาคงไปเป็นฆาตกรฆ่าคนไปแล้ว เพราะว่าตลอดเวลาที่อยู่จงเดินที่หลวงพ่อเดินจงกรมสร้างจังหวะ คิดแต่จะหาปืน วางแผนจะไปฆ่าคนสองคนไม่รู้ว่าเป็น ใครนะจะเป็นภรรยากับชู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ คนเราเนี่ยถ้าหากว่าคิดเก่งคิดเป็นคิดเร็วคิดไวเนี่ย มันง่ายมากนะที่จะ ทำตามความคิดทุกอย่าง แต่ถ้าเรามีสติมีความรู้สึกตัว มันก็ช่วยทำให้ เรานี่สามารถจะเป็นนายความคิดได้ความคิดกลายเป็นบ่าว และพอเป็นบ่าวแล้วก็จะเป็นบ่าวที่ดี แต่ถ้าไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัวความคิดก็เป็นนายเรา แล้วพอเป็นนายเราเราก็แย่เลย อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงว่า ถ้าคิดเยอะคิดมากคิดไม่หยุดนี่ มันหาคำตอบ หรือหาความคิดดีๆ ได้ยากมาก แต่พอหยุดคิดรู้จักพักความคิดให้จิตได้พักนี่โอ้ ความคิดดีๆออกมาเยอะ และมีประโยชน์ด้วย เพราะฉะนั้น ศิลปะที่สำคัญหรือทักษะที่สำคัญสำหรับคนยุคนี้มันไม่ใช่แค่คิดเก่งคิดเป็น เท่านั้นนะ มันต้องมี สติมีความรู้สึกตัว ครองใจด้วย เพื่อที่จะ กำกับความคิด ให้เกิดประโยชน์ ถ้าคนสมัยนี้ไม่มี ความสามารถในการ รู้สึกตัวไม่มีทักษะในด้านนี้ก็ แม้จะมีความรู้เยอะเรียนสูง ได้หลายปริญญา คิดเก่งยังไงก็เอาตัวไม่รอด ในที่สุด